สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาหารากที่3กันต่อนะคะ การหารากที่3โดยการแยกตัวประกอบ เป็นยังไงคะแยกตัวประกอบเหมือนกับรากที่2เลยค่ะ ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ รากที่2ก็หาคู่ให้เขาใช่ไหมคะ เพราะเขาต้องมี2คู่ใช่ไหมรากที่3ก็ต้องมีกี่ตัวคะ3ตัวค่ะ ตามชื่อรากเลยค่ะเรามาทำเลยค่ะ ตัวอย่างที่13นะคะ ให้เราหารากที่3ของ512ค่ะ เราลองมาดูกันสิคะว่า512เนี่ยเกิดจากจำนวนใดคูณกันคะ มันก็คือ8คูณกัน3ตัวนั่นเอง ใช่ไหมคะ เราจึงได้ว่าทำไมคะ ในรากที่3ของ8เนี่ยก็คือรากที่3ของ8ยกกำลัง3แต่มี3ตัวดึงได้1ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นจึงมีค่าเป็น8นะคะ แสดงว่ารากที่3ของ512มีค่าเป็น8ค่ะ เป็นไงคะ สบายสะดวกสบายไหม ใช้ชินแล้วเนาะ เริ่มสบายแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ รากที่3ของ ไม่เขียนไม่สวยอะ รากที่3ของ ลบ20744นะคะไปแอบคิดมาซิอะไรคุณกันดีจ๊ะ โอ้ ยาวไป อันนี้เป็นลบ ลองแยกตัวประกอบก็ได้นะคะอันนี้กระดาษทดนะคะ เดี๋ยวครูลบให้ 2 1 2 2 3 6 2 7 14 2 1 2 2 6 18 2 6 12 2 8 16 2 6 12 2 3 2 3 2 4 2 3โอ้อันนี้7 3ตัวเจอแล้วจ้ะ ก็จะกลายเป็น2 3ตัวลบข้างในนะคะ ลบ2ลบ2 3ตัว คูณกับลบ7ลบ7ลบ7โอ้ยข้างในมันติดลบมานักเรียน เพราะนั้นตรง7มันจะมีลบไม่ได้นะคะ ถ้าลบ6ตัวมันจะเป็นบวก โอ้ยเขียนไม่ ตั้งใจเขียนหน่อยสิจ้าปราณีตั้งใจค่ะ นี่สีแดงเลยจ้า2ลบ2 3ตัวจ้า7 3ตัวจ้า สรุปจ้า มี1ตัวดึง มี3ตัวดึงมา1ตัวจ้า จึงดึงลบ2มา1ตัวจ้า คู่นี้ดึงมา1ตัว คู่นี้1ตัว ไม่ใช่คู่ค่ะ แพ็คนี้1ตัว แพ็คชุดนี้1ตัว ชุดนี้1ตัว ขออนุญาตลบวิธีคิดนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบจึงกลายเป็นอะไรคะ ลบคูณลบเป็นบวก7 2เป็น14นะคะ ครูลืมอะไรเนี่ย อย่าลืมเหมือนครูนะคะครูลืมรากที่3โอเคไหม มาดูตัวอย่างที่15กันนะคะเด็กๆนักเรียนดูซิ3375อะไรคูณกันคะ ลองไปแยกตัวประกอบดูก็ได้นะคะมันคือ15ยกกำลัง3ใช่ไหมคะแต่ว่าโจทย์ของเราอะค่ะ มี6ตำแหน่งจึงต้องตอบกี่ตำแหน่งคะ3ตำแหน่งนะคะเอ้ย2ตำแหน่งนะคะถ้าจำไม่ได้ว่าไทยเป็น15ลองแยกแบบนี้ก็ได้ค่ะลูกครูขออนุญาตใช้โจทย์นี้เลยนะขออนุญาตใช้แค่3375นะคะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวใครมาดูทีหลังอุ้ย ลบเยอะลบเยอะ นี่ค่ะเด็กๆอันนี้กระดาษทดครูนะลูก3375 5 6 30 5 7 35 5 25 5 1 5 5 7 5 1 5 5 35 5 5 25 5 5 3 5 2 10 5 5 7 35นี่ไง3 3ตัว3 5 15โอเคเปล่าแต่อันนี้มัน6ตำแหน่งโจทย์มันต้องตอบเป็น3ตำแหน่งแต่มันก็ติดลบด้วยนะคะมันก็เลยกลายเป็น ลบ 0.15 นะคะ ขออนุญาตลบกระดาษทด คูณด้วยนะคะลบ 0.15 รากที่3ปรึบคำตอบก็จะกลายเป็นลบ 0.15 นั่นเองค่ะ